สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เจเรรีแลคซ์ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง ผู้ที่กดติดตาม และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ พี่เลรบกวนให้กดติดตามให้กับเจเลรีแลคซ์นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่งเป็นช่องแนะนำก็คือช่องต่างประเทศเจเลแพลนนะครับ คลิปอาจจะยังไม่เยอะนะฮะคลิปเพราะว่าเพิ่งทำช่องมาเนาะแต่คลิปต่างประเทศอาจจะเน้นในเรื่องของการ ทำคลิปเป็นคลิปสั้นนะฮะ เรื่อง ตอนนี้ที่ตั้งใจไว้ก็คือการทำสวนนะครับ การทำกระถางซีเมนต์ คืออะไรที่ไม่ต้องเน้นบรรยายนะครับ เป็นภาพยังไงรบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ วันนี้พี่เลจะมาส่งหลักฐานนะฮะ ส่งหลักฐานยืนยันเพื่อจะได้เป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจหรือ passion นะฮะ ความลุ่มหลง <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองว่าเฮ้ยวันนี้ชอบไม้ดอกไม้ประดับ ยิ่งโดยเฉพาะโชคเก้าชั้นนะฮะ หลักฐานชิ้นนี้บ่งบอกอะไร อันดับแรกเลยคือมันขายได้ ขายแบบไหนก็ได้ตั้งแต่เมล็ดนะฮะยันเบบีแบบนี้เลยนี่ครับ วันนี้มีออเดอร์ของน้องมอสนะครับ น้องมอส โอนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมล็ดทับทิมสยาม เป็นพ่อทับทิมแล้วก็เป็นแม่ทับทิมด้วย นะครับ เดี๋ยวพี่เลจะพาไปดู ตัวอย่างนะฮะตัวอย่างของลูกไม้ที่เกิดจากเมล็ดและพ่อทับทิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แถแดม นี่ครับเป็นไม้เมล็ดนะฮะโอ้โห ไม่บอกก็น่าจะดูออกนะครับ ไม้เมล็ดนะครับ ไซส์นี้คงไม่น่าจะยกยอดหรือแทงหน่อแต่อย่างใด อันนี้เป็นไม้เมล็ดที่พี่เลใส่ไว้ใน กระถาง จะเรียกกระถางก็ไม่ถูก มันคือแก้วพลาสติกในการ reuse นะครับ ก็คือแก้วกาแฟที่เรากินกันนี่แหละครับ พี่เลก็เอามาเพาะเมล็ดมาใส่เมล็ดนี่ครับ แบบนี้ เนาะแต่ ต้องมีแต่นะฮะแต่แรงๆด้วย แต่ผู้ที่จะเพาะเมล็ดเนี่ยหนึ่งเลยจะต้องยอมรับเงื่อนไขหรือกฎนะครับกฎความไม่แน่นอนของมันซึ่งเริ่ม จากการงอกนะฮะแต่ครั้งที่สองก็คือแต่เมล็ดที่ส่งให้เพื่อนๆเนี่ยเท่าที่ เพาะมานะครับ บอกเลยว่าอัตราการงอกนี่เกิน 90% นะฮะเกินแน่ๆเพราะว่าคัดเมล็ดที่สมบูรณ์ให้ ดังนั้นการเกิดเนี่ยถึงแม้จะเสี่ยงแต่น้อยมาก ส่วนที่ควรจะกังวลนะฮะก็คือเมล็ดที่ออกเผือกนะฮะ นะเดี๋ยวมาดูกันเผือกหน้าตาเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดู โอ้โห นี่ครับ หน้าตาน้องเผือกเป็นแบบนี้ คือถ้าเป็นเสื้อผ้าก็คงไม่ว่าอะไรเนาะโอ้โหถ้าเป็นเสื้อผ้าก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะโอ้โหขาวจั๊วแบบนี้ฮะแต่บังเอิญเป็นต้นไม้นะฮะต้นไม้ที่ออกขาวแบบนี้ ไม่ดีครับเพื่อนๆนะแต่โอ้โหแต่ครั้งที่3 4 5แล้วมั้งครับเนี่ยแต่ในความเผือกคุณได้ลุ้นอะไรเดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นนะเดี๋ยวมาดูต้นนี้ ว่ามันดียังไงนะครับ เห็นต้นนี้ไหม เห็นต้นนี้ไหม เห็นต้นนี้ไหมเนี่ย ด่างตั้งแต่เบบีด่างตั้งแต่ใบแรกดังนั้นต้นนี้อนาคตดีดีแบบยอยักษ์กรันเลยนะฮะดี <laughs> อนาคตดีอ่ะแล้วส่วนเขียวล่ะพี่เลส่วนเขียวเหรอครับ ไม้ที่เกิดจากพ่อแม่ด่างเนี่ยเลี้ยงนะครับอย่าประมาทไม้เขียวนะครับไม้เขียวเนี่ย ไปเปิดสีตอนใบที่4 5 6มีให้เห็นเยอะแยะไปดังนั้น อ่ะแต่ส่วนภาพที่เห็นต้นนี้คือด่างนะด่างครึ่งใบแล้วนะฮะ แต่กลุ่มไหนที่เป็นใบเขียวๆแบบนี้ ใบเขียวๆแบบนี้อย่าลืมนะมันแค่ใบแรกนะใบที่2 3 4 5 6 7 8รอลุ้นได้ครับ นะครับ ถาดชุดนี้เมล็ดพันธุ์อย่างดีเลยนะครับเอฟมาจากสวนดังๆเลยเนาะไม่โปรโมทสวนให้นะแต่บอกว่าของดีนะครับ งั้นสรุปเงื่อนไขในการเพาะเมล็ดเนี่ยสิ่งที่ นักเล่นหน้าใหม่นะครับเน้นนะครับหน้าใหม่เพราะว่าหน้าเก่าเขาเก่าแล้วเขารู้แล้วว่าอ๋อเพาะเมล็ด ความเสี่ยงอัตราการงอกประมาณนี้นะครับแทงเผือกแทงด่างเนี่ยแบบนี้นะครับ ดังนั้น ผู้ที่ยังไม่รู้ต้องรับทราบข้อนี้ว่าคุณจะเสี่ยงพวกนี้ นะฮะ20เมล็ด คงไม่น่าจะมีใครโชคร้ายเผือก15ยังนะครับตั้งแต่ขายเมล็ดมาเนี่ยยังเลยแต่เผือกครึ่งหนึ่งเคยมีนะฮะเคยมี20เผือก10อย่างเงี้ยแต่ก็น้อยน้อยมากนะฮะพี่เลก็จะส่งต้นไม้ เบบีไปปลอบใจนะฮะเอาเป็นว่าลองสั่งกันดูนะฮะลองสั่งกันดู อันนี้แค่ตัวอย่างนะฮะพี่เลเอาตัวอย่างอันสวยมาให้ดูนะ ตัวอย่างเขียวที่เปิดมาเขียวก็มีนะฮะซึ่งต้องรอว่าใบ4 5 6หรือผ่านพ้น1ปีไปเนี่ย ต้นไม้ ที่เรา ทำไว้มันจะหน้าตาเป็นยังไงแต่ที่สามารถยืนยันณตอนนี้ได้เลยก็คือไม้นะครับไม่ว่าจะลายด่างไม่ด่างลายสวยหรือไม่สวยสีสดหรือไม่สดแต่ถ้าเลี้ยงเกิน1ปีจะเลยรีแลกซ์ขอการันตีเลยว่าฟอร์มไม้ในตระกูลโชคเก้าชั้นนะโคตรสวยเลี้ยงยังไงก็ดูดีครับสำหรับฟอร์มนะแล้วเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไว้ผสมเกสรสีสวยๆมาใส่ไว้แบบนี้ครับน่าสนุกตื่นเต้นดีมากๆ อ่ะมาครับมาต่อกันดีกว่าไหนๆเราพูดเรื่องของเมล็ดโชคเก้าชั้นหรือวิธีการเพาะแล้วนะครับมาวันนี้พี่เลจะมาบอกทริคหรือขั้นตอนนะครับอันดับแรกเลยถ้าได้เมล็ดมาเนี่ยแนะนำให้แช่น้ำ นะครับน้ำเปล่าก็ได้หรือผสม B1 ก็ได้เอาสัก15หรือ20นาทีหมายถึงแช่ในเมล็ดนะเอาเมล็ดแช่เลยนะครับสัก20นาทีส่วนใครไม่แช่ได้ไหมตอบว่าได้ ไม่แช่ก็ได้ แต่แค่ อย่าทำให้การงอก มันสมบูรณ์ขึ้นมันดีขึ้นมันเร็วขึ้นนะครับการแช่น้ำยาเร่งรากเป็นเรื่องที่ดี2วัสดุปลูก พี่เล็กใช้มะพร้าวสับเล็ก ใครไม่มีใช้ขุยมะพร้าวได้นะส่วนใครมีสับใหญ่คุณก็ฉีกให้มันเล็ก อันนี้คือเครื่องปลูก ตัวต่อไปภาชนะที่ใส่ในการปลูก ถ้าจำนวนเมล็ดไม่เยอะพี่เลแนะนำให้ใช้แก้ว แบบนี้ เห็นไหมฮะแก้วที่เรากินกาแฟนี่แหละแล้วปิดฝาครอบอบควบแน่นเนี่ย เห็นไหมครับต้นนี้พี่เลใส่ไว้1เมล็ดทำไมถึงไว้แค่1เมล็ดเพราะว่า ต้นนี้ F มาจาก Facebook เพจชื่ออะไรไม่แน่ใจแต่แนวโน้มเนี่ยทำไมขาวจั๊วแบบนี้นี่แหละครับคือความเสี่ยง เมล็ด นี้เมล็ดละ80 บาท นะครับ80 บาทนะ เป็น มั่งมีสีสุข นะฮะเนี่ย พี่เล็กก็มีความเสี่ยงนะครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างดีกว่าแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นไม้เทพเทพด้วย เทพยังไงก็ พี่เลไปเอฟไม้เบบีของสวนบรรจงปลูกหรือน้องเบสนะครับนี่ดูโลโก้ นะครับสิ่งที่สร้างความแตกต่างเห็นไหมครับ นี่ขนาดเป็นแท็กนะฮะ ของน้องมีโลโก้มี QR code มีสวนชื่อสวนนี่ฮะ F ไม้มาเนาะน้องก็แถมเมล็ดนี่ครับแล้วเมล็ดพันธุ์โชค ของสวนน้องเบสเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ สีสวย แต่เท่าที่มองดูสายตาเห็นไหมครับ ยังอุตส่าห์มีเผือกไม่อีกโอ้มีเผือกไม่อีกแต่ไม่เป็นไรก็มีเขียวปลอบใจดังนั้นเวลาเห็นสีเขียวเนี่ยชื่นใจครับ ชื่นใจเลยเนาะอย่างน้อยไม้ไปต่อได้แต่ถ้าเผือกต้องทำใจนี่ครับเครื่องปลูก มะพร้าวสับเล็กหรือขุยมะพร้าวก็ได้ บรรจุไว้ในอาจจะแช่น้ำนะฮะแช่น้ำสักคืน2คืนได้เพื่อล้างสารแทนนินแต่ถ้าใครเร่งด่วนก็ครึ่งชั่วโมงนะฮะครึ่งชั่วโมง ถ้าใครมีเวลานะครับแช่วัน2วันเนี่ยแนะนำนะในแต่ละวันหรือครบรอบ24ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเปลี่ยนน้ำนะครับอย่าแช่ยาวๆเดี๋ยวเน่า พอมีมะพร้าวสับแล้ว วางเมล็ดเน้นนะวางเมล็ดที่ผิว ไม่ต้องกลบนะครับไม่ต้องกลบหลายคนไปกลบอย่างเงี้ยแล้วกลบหนาไปอย่างเงี้ยเน่าครับดังนั้นปล่อยลอยๆแบบนี้เลยเพราะว่า เมล็ดกลุ่มนี้เปลือกเขาไม่หนาเนาะเหมือนผักชีเนี่ยนะครับที่โรยแล้วมันงอกเองนะครับเนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้สภาพนี้อายุประมาณ10วัน นะครับ 15-20 วันจะแทงมา1ใบแล้ว นี่ครับง่ายๆเลยอบควบแน่นอย่างนี้ซีลปิดได้เลยนะครับ นี่ครับหน้าตาเมล็ดที่เพาะได้1เดือน1เดือนก็จะได้1ใบเดี่ยวๆแบบนี้ นะครับ ถ้าอยู่ในแก้วสามารถแยกลงในกระถาง2นิ้วได้เลยเนี่ยกระถางเบบีแบบนี้ นะครับแล้วก็ปล่อยเลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆให้เราเห็นพัฒนาการของไม้หลังจากนั้นเป็น2เดือนเป็น3เดือน เอ้าพี่เลแล้วเราจะแยกอีกทีหรือเปลี่ยนไซส์กระถางตอนไหนง่ายๆครับง่ายๆเลยอันดับแรกวิธีดูก็คือต้นที่มันโตต้นที่มันดูแล้ว คับกระถางจนเกินไปหรือรากที่มันทะลุก้นแบบนี้นะครับ พี่เลจะไม่แนะนำให้เปลี่ยนกระถางบ่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกครั้งที่การเปลี่ยนกระถาง ราก ต้นจะชะงัก เหมือนรากถูกรบกวนนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนบ่อยๆต้นไม้ก็ชะงักบ่อยไม่ดีไม่ดีนะครับดังนั้นลองดูว่า เขาเต็มที่หรือว่าโตเต็มที่กับกระถางไซส์นั้น ยังไงบ้างอย่าง2นิ้วนะครับพี่เลเนี่ย เวลาเปลี่ยนอีกทีเนี่ยก็อาจจะขยับเป็น3หรือ4ก็ได้นะครับดูที่ขนาดเพราะว่าไม้บางต้นเนี่ย โตจาก2นิ้วก็จริงแต่โตไม่เยอะแต่อายุนานแล้วอย่างเงี้ยระบบรากเดินดีแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใส่กระถาง4นิ้วได้เลยนะครับเราดูเรื่องจำนวนรากที่อยู่ใต้กระถางเป็นตัวสำคัญเลยบางทีต้นไม่ใหญ่ก็จริงแต่รากเยอะอย่างนี้ครับก็ ดูตามขนาดเนาะดูตามขนาดความแน่นหนาของรากโอเคไหม ทีนี้พอมาดูไม้ที่อายุ4เดือนขึ้นไปแล้วนี่ฮะ อันนี้ F มาจากสวนน้องเบสอีกเช่นเดียวกันนี่ครับ ไม้4เดือน เนาะอาจจะยังดูเฮ้ยทำไมโตช้าโน่นครับไม้เนี่ย น่า จะพุ่งจริงๆเนี่ยอายุต้องนู่นแหละครับหลัง6เดือนเป็น7เดือน8เดือนหรือใกล้ปีไม้จะพุ่งชะลูดเลยแต่ที่สำคัญอะไรรู้ไหมครับเมื่อกี้พี่เลบอกว่าโชคเก้าชั้นขายได้ตั้งแต่เมล็ด นะครับดังนั้นไซส์แบบนี้รากเดินดีแข็งแรงแล้วสีสวยหรือเขาเรียกว่าหัวไม้ก็สามารถขายได้ นี่แหละมันดีตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการขาย นอกจากออนไลน์แล้วนะครับ การที่สร้าง connection กับกลุ่มเพื่อนฝูงให้มาดูที่หน้าสวน แบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เลอาจจะทำเรื่องการตลาด แต่วันนี้อยากให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยคือ 1 คุณต้องมีของก่อนนะฮะคุณต้องมีของก่อน คุณต้องทำจำนวนก่อน แล้วพอมีตรงนี้แล้วเนี่ยมันต่อยอดไปเรื่องของ การค้าขายการแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับอยากเป็น แรงบันดาลใจนะครับให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือคนที่ทำอยู่แล้ว แต่ว่ามองหาโอกาสว่าแล้วยังไงอะทำตลาดยังไงนะครับ มาปรึกษาได้ทัก ID Line พี่เลมาได้ ไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องมาคุยเรื่องซื้อขายอย่างเดียวนะครับปรึกษาเรื่องการทำช่อง ปรึกษาเรื่องฟอร์มต้นไม้แนวโน้มการตลาด หรือพูดคุยกันได้เยอะแยะเลย แม้กระทั่งเรื่องของประกันชีวิตนะครับ เพราะว่าพี่เลเป็นตัวแทนของ AIA เพียงแต่ว่าการทำคลิปต้นไม้นะครับ การปลูกต้นไม้เหมือนเป็นงานอดิเรกเนี่ยอย่างวันเนี้ยทำคลิปเสร็จแล้วก็ต้องออกไปดูแลลูกค้านะครับ ออกไป บริการ นะฮะ ถึงอยากเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราว่าจริง ๆ แล้วเรื่องการปลูกต้นไม้เนี่ย เป็นเหมือนกระเป๋าอีกใบหนึ่ง เราอาจจะทำอาชีพค้าขายหรืออาชีพหลักของเราอยู่แล้วทำไปเลยครับทำอาชีพหลักของเราให้ดี ส่วนเรื่องต้นไม้มันเหมือนกับการที่เรา มาพักผ่อน มารีแลกซ์ มีความสุข แต่ถ้าความสุขนั้นมันแปลสภาพเป็นรายได้ได้ด้วย คุณว่าดีไหมล่ะอ่ะโอเค ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โห ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ เมื่อวาน โอ้โหทิ้งท้ายนิดนึงจะเลยมีไลฟ์สดด้วย ถ้าวันไหนเพื่อนๆเข้ามา ฝากกดเม้นต์คุยกันนะฮะ เมื่อวานนี้ 3,000 กว่านะฮะ 3,400 3,500 ชมเนาะจำนวนคนที่ดูสูงสุด ที่ดูพร้อมกันคือ 84 พี่เลไม่เคยไลฟ์สดแล้วคนเข้ามาถึง 84 เลย ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย 2 ชั่วโมงเมื่อวานนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปด้วย เจอกันในไลฟ์ด้วย วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขดูแลสุขภาพด้วยบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ